หม่านเป่าจอมวุ่น ตอนที่ 586 ถึง 590 ช่วยสนับสนุนช่องด้วยการไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันต่อมาหลังจากไปส่งไปซ่านเป่าที่สำนักศึกษาแล้ว ต้าจีก็ไปซื้อของกับโจวซื่อหลางและเอ้อยา โจวซื่อหลางพาพวกเขาอ้อมถนนสองเส้น ลัดเลาะตามตรอกอีกสามตรอก และเดินนำไปที่ร้านแห่งหนึ่ง ต้าจีแหงนหน้าดู รู้สึกประหลาดใจ โรงรับจำนำหรือ ใช่แล้ว ของที่นี่ราคาถูก ไป พวกเราเข้าไปเลือกกัน เมื่อเข้าไป ลูกจ้างของโรงรับจำนำที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับโจซื่อหลาง ก็ยิ้มแย้มต้อนรับ และพาพวกเขาไปที่คลังเก็บสินค้า พวกเขาสามคนช่วยกันเลือกชั้นวางหนังสือ เตียง และฉากกั้นห้องเสร็จ พอคิดเงินแล้ว โจซื่อหลางก็พบว่าค่าใช้จ่ายนั้นต่ำกว่างบประมาณที่พวกเขาเตรียมไว้มาก จนเขาอยากเอาเงินที่เหลือไปซื้อหมูซีอิ๊วกลับไปฉลอง แต่นึกถึงว่าที่บ้านมีแม่ครัวแล้ว เขาก็ระงับความต้องการนั้นไว้ ส่วนหม่านเป่าที่ไปอ่านหนังสือที่ร้านหนังสือ ก็ได้รู้จักเว่ยเฉิน นักเรียนของสำนักศึกษาหลวงที่เพิ่งเข้ามาเรียนปีนี้ และมาหาซื้อตำรา พอหม่านเป่ารู้ว่าเขาเรียนห้องสามห้องเดียวกับไปซ่านเป่า ก็เสนอตัวช่วยหาหนังสือให้ และเนื่องจากเมื่อวานนี้นางเพิ่งช่วยซื้อหนังสือให้ไปซ่านเป่า ดังนั้นจึงรู้ดียิ่งว่าจะไปหาตรงไหน แค่ครู่เดียวหม่านเป่าก็ช่วยเขาหยิบหนังสือทั้งหมดลงมาได้แล้ว หลังจากจ่ายเงินค่าหนังสือ เว่ยเฉินเตรียมกลับไปยังสำนักศึกษา หม่านเป่าก็อาสาช่วยขนหนังสือไปส่งถึงสำนักศึกษาด้วย ถึงตอนนี้หม่านเป่าจึงบอกเขาว่า พี่เว่ย อันที่จริงศิษย์น้องรองของข้าก็เรียนหนังสือที่สำนักศึกษาหลวง บังเอิญยิ่งเขาก็อยู่ห้องสามเช่นกัน เว่ยเฉินเบิกตากว้างเล็กน้อย เขาชื่ออะไรหรือ ไปซ่าน อ๋อ เขานี่เอง ข้าจำได้ เขาเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดของห้องเรา และยังสอบเข้าได้ด้วยความสามารถของตัวเอง แม้จะได้อันดับสุดท้าย แต่เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในห้องสามเรานะ ใช่แล้วใช่แล้ว ดูสิ พวกเราเป็นสหายกัน เจ้ายังบังเอิญเป็นสหายร่วมชั้นเรียนกับศิษย์น้องรองของข้าอีก งั้นพวกเจ้าก็เป็นสหายกันใช่ไหม เว่ยเฉินยิ้มพยักหน้า ใช่ และพวกเขาก็ขึ้นรถม้า ขณะที่นั่งในรถ เว่ยเฉินก็มองหม่านเป่าอย่างสงสัย เจ้าดูเด็กกว่าปายซ่านนะ เจ้าอายุมากกว่าเขาจริงเหรอ เปล่า ข้าอายุน้อยกว่าเขา งั้นทำไมถึงเรียกเขาศิษย์น้องล่ะ หม่านเป่ายิ้มอย่างอิ่มอกอิ่มใจ เขาเข้าเรียนช้ากว่าข้า พวกเรายังมีศิษย์น้องสามที่อายุน้อยกว่าพวกเราด้วยนะ เมื่อไปถึงสำนักศึกษา เว่ยเฉินก็พาหม่านเป่าไปหาไปซ่านเป่าที่ห้องเรียน พอไปถึงระฆังก็ดังขึ้น เป็นสัญญาณว่าเลิกเรียนแล้ว หม่านเป่าเดินไปที่ประตูหลังของห้องสาม เห็นไปซ่านเป่ากำลังเก็บข้าวของที่โต๊ะเรียนอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ไปซ่านเป่าเห็นหม่านเป่าก็ขมวดคิ้วถาม เจ้าเข้ามาได้ไง สหายข้าพาเข้ามา ว่าแล้วหม่านเป่าก็รีบแนะนำพวกเขาให้รู้จักกัน พี่เว่ย นี่ซ่านเป่า ศิษย์น้องของข้า สหายร่วมชั้นเรียนของเจ้า นี่เว่ยเฉิน พวกเราเพิ่งรู้จักกันที่ร้านหนังสือ เว่ยเฉินยิ้มและทำการคารวะไปซ่านเป่า น้องไปเลื่อมใสมานานแล้ว ไปซ่านเป่าคารวะตอบด้วยสีหน้าอบอุ่นเล็กน้อย พี่เว่ยมากพิธีแล้ว ขออภัยด้วยที่ศิษย์พี่ข้ารบกวนท่านที่ด้านนอก หม่านเป่าว่า ข้าไม่ได้รบกวนเขา พวกเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างหาก เปล่าเปล่า เป็นแม่นางโจที่ช่วยข้า ข้าไม่ได้ช่วยอะไรแม่นางโจเลย หม่านเป่าว่า เจ้าโตกว่าพวกเรา ต่อไปอยู่ในสำนักศึกษา เจ้าดูแลศิษย์น้องของข้าก็ช่วยได้แล้ว เว่ยเฉินบอก พวกเราเป็นสหายร่วมชั้นเรียนกัน ก็ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ไปซ่านเป่ามองดูเว่ยเฉิน แล้วก็คิดว่าคนผู้นี้เหมือนจะไม่รู้ว่าเขาตกเป็นเป้าของนักการศึกษา ทำให้สหายร่วมชั้นเรียนส่วนใหญ่ตีตัวออกห่างเขา ดังนั้นไปซ่านเป่าจึงพูดคุยกับเขาอย่างกระตือรือร้น และชวนเขาไปที่บ้านด้วย ระหว่างที่เว่ยเฉินไปเอาของที่ห้องพัก หม่านเป่ากับไปซ่านเป่าก็พากันไปรอข้างนอกสำนักศึกษา ไปซ่านเป่าบอกหม่านเป่าถึงสาเหตุที่ทำให้เขากระตือรือร้นที่จะผูกมิตรกับเว่ยเฉินว่า ไม่รู้ทำไมข้าถึงไปเตะตานักการศึกษาผู้นั้นกับสหายร่วมชั้นเรียนได้ พวกเขาไม่ค่อยพูดกับข้า มีแต่คังเสียวตงที่มาคุยกับข้าบ้างสองสามประโยค แม้ไปซ่านเป่าจะไม่ค่อยชอบคุยกับคนแปลกหน้า แต่ความรู้สึกไม่ชอบพูดคุยกับถูกคนจงใจต่อต้านไม่พูดด้วยนั้นต่างกัน ถูกโดดเดี่ยวและตกเป็นเป้าของคนอื่นต้องรู้สึกไม่สบายใจแน่ ดังนั้นวันนี้ไปซ่านเป่าจึงอารมณ์ไม่ดีทั้งวัน เดิมทีเขาอยากกลับไปเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟัง แต่เมื่อเห็นหม่านเป่ากับเว่ยเฉิน เขาก็เปลี่ยนใจทันที ไปซ่านเป่าเอ่ย ตอนนี้ในห้องมีแต่คังเสียวตงคนเดียวที่ยอมพูดคุยกับข้า แต่พวกเราคบหากันเพียงผิวเผิน เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะล่วงเกินผู้อื่นเพื่อข้า พอดีมีเว่ยเฉินมาอีกคน ขอแค่มีสหายสองคนในห้อง ผู้อื่นก็ไม่กล้ารังแกข้าเกินไปนัก รอให้ถึงสอบกลางปีค่อยว่ากันอีกที นั่นเป็นการสอบเล็กไม่ใช่หรอ เจ้าต้องการแบ่งห้องต้องรอถึงสอบใหญ่ปลายปีหรือเปล่า ถ้าคะแนนของข้ามีชื่ออยู่ในอันดับต้นๆล่ะ ข้าคิดดูแล้ว ถ้าคะแนนข้าดีจริงๆ ข้าจะไปหาอาจารย์หลาน ตอนที่ควรใช้เส้นสายก็ใช้เส้นสาย ข้าขี้เกียจจะมีเรื่องหยุมหยิมกับคนพวกนั้น หม่านเป่าปรบมือ พูดได้ดี พวกปัญญาอ่อนที่ทำได้แค่ตีตัวออกห่าง พวกเราไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอก เอางี้ ข้าจะช่วยเจ้า เดี๋ยวเจ้าลอกตารางเรียนของเจ้ามา ข้าจะอ่านหนังสือเป็นเพื่อน หาจุดรั่ว เติมเต็มส่วนที่ขาด และจะช่วยหาข้อมูลจากร้านหนังสือ ไม่เชื่อหรอกว่าจะสอบได้ไม่ดีกว่าพวกเขา ไปซ่านเป่าก็เกิดปณิธานแรงกล้า ยื่นมือออกมา คำไหนคำนั้น หม่านเป่าตีมือเขาทีหนึ่ง เอ่ยเสียงดัง สัญญาสุภาพบุรุษ สี่ม้ายากตามกลับคืน เมื่อเว่ยเฉินออกมา พวกเขาก็นั่งรถม้าไปยังบ้านเช่าของพวกหม่านเป่าที่ถนนคังเสวีย พอเข้าประตูไป ไปเอ้อหลางที่หลุดพ้นจากการบ้านได้ในที่สุด ได้ยินเสียงของไปซ่านเป่า ก็วิ่งออกมาจากห้องหนังสือราวกับเป็นบ้า พวกเจ้ากลับมา วิ่งมาถึงหน้าประตู จึงพบว่ามีคนเกินมาหนึ่งคน จึงชะงักฝีเท้าทันที ไปซ่านเป่ากล่าวแนะนำ นี่คือไปเฉิงศิษย์น้องของข้า นี่พี่เว่ย เว่ยเฉิน สหายใหม่ของข้า เว่ยเฉินยิ้มทันที พ่อแม่ข้ามีข้าคนเดียว ดังนั้นพวกเจ้าเรียกข้าเว่ยต้าก็ได้ แล้วไปซ่านเป่าก็พาเขาไปพบอาจารย์จวง แม้อาจารย์จวงจะประหลาดใจอย่างยิ่งที่ไปซ่านเป่าคบหาสหายได้เร็วปานนี้ แถมยังพามาเป็นแขกด้วย ถ้าเป็นหม่านเป่านั่นก็สมเหตุสมผลแล้ว ถึงอย่างนั้นเขาก็ให้การต้อนรับเว่ยเฉินอย่างอบอุ่น ขณะที่นั่งกินอาหารด้วยกัน อาจารย์จวงก็พูดกับเขาสองสามประโยค ถามถึงครอบครัว แล้วก็คาดเดาที่มาของอีกฝ่ายได้ อาจารย์จวงยิ้มเล็กน้อย ที่แท้บิดาท่านก็คือผู้ตรวจการมณฑลเว่ยแห่งหลงโจวนี่เอง เว่ยเฉินคาดไม่ถึงว่าตนเพิ่งเอ่ยชื่อบิดา อาจารย์จวงก็นึกออกแล้ว จึงเอ่ยอย่างละอายเล็กน้อย อาจารย์จวงรู้จักท่านพ่อข้าหรือ อาจารย์จวงยิ้มบอก แค่เคยพบเจอ แต่นั่นก็เป็นเรื่องเมื่อก่อนนานมาแล้ว นึกไม่ถึงว่านายน้อยล้วนเติบใหญ่เพียงนี้ เว่ยเฉินยิ้มอย่างขัดเขิน รู้ว่าตนอาจได้เจอคนคุ้นเคยของท่านพ่อ จากนั้นอาจารย์จวงที่เคยเป็นนักเรียนในสำนักศึกษาหลวงหลายปี ก็ช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียนที่นั่นให้เขา พอส่งเว่ยเฉินจากไป อาจารย์จวงก็ถามไปซ่านเป่า ทำไมถึงคิดพาสหายมาบ้านล่ะ ในเมื่อเป็นสหายก็ย่อมสามารถพามาบ้านได้นี่ขอรับ อาจารย์จวงมองเขาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม สหายที่เพิ่งรู้จักกันครึ่งวันนะหรือ ไปซ่านเป่าก้มหน้ายิ้มอย่างละอายใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เล่าเรื่องที่ตนเองตกเป็นเป้าของนักการศึกษาให้อาจารย์ฟัง อาจารย์จวงไม่ถามอีก เพียงถอนหายใจเอ่ยว่า แม้สำนักศึกษาหลวงจะเป็นสถานศึกษา แต่เพราะพัวพันกับวงราชการ ดังนั้นหลักครองตนในสังคมล้วนกลับกลายเป็นทักษะความรู้ แม้ไม่อาจเทียบได้กับการหลอกต้มกันไปมาในราชสำนัก แต่การแข่งขันทุกชนิดก็ไม่น้อย นับว่าเป็นท้องพระโรงเล็กแห่งหนึ่งเลย เจ้าหยิ่งผยองมาตลอด ตอนอยู่หมู่บ้านชีลี คนที่ไปมาหาสู่ล้วนใสซื่อทั้งนั้น ในแง่นี้จึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะขาดไปบ้าง ดังนั้นครั้งนี้เข้าเรียนที่สำนักศึกษาหลวง ตอนเริ่มต้นเจ้าจึงลำบากกว่าผู้อื่นอยู่บ้าง โดยเฉพาะเจ้าอายุน้อยกว่านักเรียนที่เหลือ จึงยิ่งดึงดูดสายตาผู้คน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม อาจารย์หวังเพียงให้เจ้าจำไว้ว่า เจ้าไปสถานศึกษาเพื่อร่ำเรียน เมื่อเห็นว่าไปซ่านเป่าเข้าใจสิ่งที่ตนพูดแล้ว อาจารย์จวงก็ให้พวกเด็กๆไปทำงานอื่นๆต่อ โจลี่จินตามพวกหม่านเป่าไปซักเสื้อผ้าที่ริมลำธาร ขณะที่นั่งซักผ้ากัน ไปเอ้อหลางก็เอ่ยกับหม่านเป่าด้วยความอิจฉายิ่ง วันนี้เจ้าออกไปตั้งนาน อาจารย์ก็ไม่ถามเจ้าสักแอะ เมื่อไหร่ข้าถึงจะสามารถทำอย่างเจ้าได้กัน หม่านเป่าบอก งั้นก็ยากแล้วล่ะ อันดับแรกเจ้าต้องควบคุมตนเองได้ จากนั้นก็ต้องเรียนเก่ง สุดท้ายเจ้ายังต้องเป็นแม่นางน้อยด้วย ไปเอ้อหลางทำเสียงหึ่มห้ำ เอาเสื้อผ้าลงไปกวนในน้ำ แล้วลากขึ้นมาทุบตี ไปซ่านเป่าหันมาคุยกับหม่านเป่าเรื่องการเรียน โจลี่จินซักผ้าเงียบๆอยู่ข้างๆ ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง นางคิดว่าที่อาหญิงเล็กบอกว่าอ่านหนังสือเป็นประโยชน์ยิ่งนั้นเป็นเรื่องจริง โจลี่จินจึงบอกหม่านเป่า อาหญิงเล็ก ข้าก็อยากอ่านหนังสือ หม่านเป่าว่า ไม่มีปัญหา ครั้งนี้หนังสือของข้านำมาหมดแล้ว เจ้าอยากอ่านหนังสืออะไรล่ะ อาหญิงเล็กคิดว่าข้าควรอ่านหนังสืออะไร หม่านเป่าจึงแนะนำให้นางอ่านหนังสือที่อ่านง่าย อย่างบันทึกการเดินทางและหนังสือบทเล่าเรื่อง แต่นางไม่เคยซื้อหนังสือพวกนี้ ดังนั้นจึงจะไปยืมพวกไปซ่านเป่าให้ หลังจากซักผ้าตากผ้าเสร็จ หม่านเป่าก็มุดไปหาไปเอ้อหลาง นางยังไม่ทันพูดอะไร ไปเอ้อหลางที่ได้ยินเรื่องที่พวกนางคุยกันที่ริมลำธารแล้วก็บอกอย่างเคร่งเครียด ไม่มี อย่ามาถามข้า หม่านเป่าไม่เชื่อ เจ้าต้องมีซ่อนไว้แน่ มีหนังสือไม่แบ่งปัน ยังจะใช่สหายหรือ หนังสือของข้าทั้งหมด ท่านพ่อให้พี่สีของเจ้านำมา เจ้าคิดว่าท่านพ่อจะเอาหนังสือพวกบันทึกการเดินทาง หรือหนังสือบทเล่าเรื่องให้ข้าหรอ ในสัมภาระติดตัวก่อนหน้านี้ของเจ้ามีนี่ ไปเอ้อหลางว่า ไม่มี หม่านเป่ากำหมัดมองเขา ไปเอ้อหลางเอ่ยอย่างร้อนตัว พวกนั้นไม่ใช่หนังสือที่สตรีควรอ่าน ประหลาดและหนังสือบทเล่าเรื่องของเจ้าข้าเคยอ่านมาหมดแล้วนะ ไปเอ้อหลางเอ่ยในใจ เพราะงั้นอาจารย์ถึงด่าข้าไง จะให้ไม่ให้ ถ้าไม่ให้ข้าจะไปหาอาจารย์ ไปเอ้อหลางโมโห คนทรยศตอนไปร้านหนังสือ เจ้าก็หาหนังสืออ่านเล่นเองสิ อาจารย์จะรู้ สุดท้ายไปเอ้อหลางก็ต้องลากหีบใบหนึ่งออกมาจากใต้เตียง ในหีบนั้นเต็มไปด้วยเสื้อผ้า เขาควานหาในเสื้อผ้า เอาหนังสือเล่มหนึ่งออกมา ดูแวบหนึ่ง แล้วก็ยัดกลับไป แล้วควานหาต่อ เจอเล่มหนึ่ง ก็ยัดกลับไป เจออีกเล่ม ก็ยัดกลับไปอีก หม่านเป่าพูดอะไรไม่ออก สุดท้ายเป็นไปซ่านเป่าที่เข้ามา เอาหนังสือบันทึกการเดินทางเฉินโจวของตนให้ หม่านเป่าส่งหนังสือเล่มนี้ให้โจลี่จิน พร้อมบอกว่า เจ้าอ่านบันทึกการเดินทางก่อน ต่อไปเมื่อรู้สึกว่าสามารถอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ได้แล้ว ก็ควรอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ โจลี่จินถาม ทำไมต้องอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ เพราะมีคำกล่าวว่าจงใช้อดีตเป็นกระจกเงา เมื่อใช้อดีตเป็นกระจกเงา ไม่เพียงสามารถรู้ถึงความรุ่งเรืองการเสื่อมถอย ยังสามารถตระหนักในความมีเกียรติและความเสื่อม พิจารณาผลได้ผลเสีย ข้ารู้ว่าเจ้าอ่านหนังสือไม่ใช่เพื่ออื่นใด แต่เพื่อไม่ให้ล้าหลังผู้อื่น ดังนั้นจึงต้องอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ไง โจลี่จินอึ้งงันไปเล็กน้อย จากนั้นก็กอดหม่านเป่า ร้องเสียงดัง อาหญิงเล็กช่างดีเหลือเกิน จากนั้นนางก็ถามด้วยสีหน้าจริงจัง อาหญิงเล็ก ท่านว่าในอนาคตข้าจะสามารถเก่งกาจมากๆได้ไหม หม่านเป่าถาม เก่งกาจยังไง โจลี่จินคิดครู่หนึ่งแล้วตอบ มีเงินมากมายที่หามาได้ด้วยตัวเอง หม่านเป่าถามอย่างหนักใจ จะหาเงินยังไงล่ะ โจลี่จินบอก ข้าอยากเป็นเสมียนบัญชี ตอนอยู่ในอำเภอ ข้าเคยสอบถามแล้ว เสมียนบัญชีในร้านค้าทั่วไป เดือนหนึ่งอย่างน้อยก็ได้1 ตำลึงเงิน ข้าอยากลองหาดูว่ามีร้านไหนจะยอมให้ข้าเป็นเด็กฝึกงานไหม หม่านเป่าถาม ถ้าเกิดเจอคนชั่วจะทำอย่างไร โจลี่จินบอก งั้นก็ต้องหาร้านที่ผู้หญิงดูแลจัดการ พรุ่งนี้ข้าจะไปหา แต่ข้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเก่ง เกรงว่าคนอื่นจะไม่ยอมใช้ข้า อาหญิงเล็ก พอโตแล้วท่านอยากจะทำอะไรเพื่อหาเงินหรือ หม่านเป่าคิดครู่หนึ่งก็บอก เป็นหมอมั้ง เป็นหมอยากกว่าอีกนะ ตอนนี้ท่านแค่เคยเขียนใบสั่งยาให้คนในบ้านกับคนในหมู่บ้าน แล้วโจลี่จินก็เอ่ยต่อในใจ ใบสั่งยาที่คนส่วนใหญ่ไม่ใช้นะอาหญิงเล็ก หม่านเป่าเกาศีรษะ ไว้ข้าเก่งขึ้นอีกหน่อย ข้าจะออกไปลองตรวจโรคให้ผู้คนดู โจลี่จินบอก หมอก็เป็นผู้ชายทั้งนั้น เฮ้อ สองอาหลานพากันถอนหายใจ จริงๆเลย ทำไมคนที่ออกไปทำงานข้างนอกต้องเป็นผู้ชายทั้งนั้น วันต่อมาหลังจากกินข้าวเช้า ไปซ่านเป่าก็ไปเรียนที่สำนักศึกษาหลวง ส่วนหม่านเป่าที่อยู่บ้านท่องตำราคัดอักษรเสร็จแล้ว ก็ขออาจารย์จวงไปซื้อหนังสือ โดยมีโจลี่จินตามไปด้วย เมื่อวานหม่านเป่าเพิ่งช่วยหาหนังสือให้เว่ยเฉิน ดังนั้นจึงรู้ดียิ่งว่าพวกมันอยู่ตรงไหน เมื่อเข้าไปในร้านหนังสือ ก็พุ่งตรงไปที่ชั้นหนังสือนั้นเลย แป๊บเดียวก็หยิบหนังสือที่ยังขาดได้ครบแล้ว เด็กผู้ช่วยของร้านเห็นก็ตะลึงงันไปชั่วขณะ ร้านเพิ่งเปิด ในร้านยังไม่มีคน หม่านเป่าเข้ามาปุ๊บก็ซื้อหนังสือหลายเล่ม และทั้งสองฝ่ายก็คุ้นเคยกันขนาดนี้ เขาจึงอดที่จะถามไม่ได้ ท่านคงไม่ได้ซื้อหนังสือไปขายต่อหรอกนะ หม่านเป่าว่า มาซื้อราคาปกติที่นี่ แล้วไปขายในราคาสูงอะนะ ใครจะโง่มาซื้อกับข้า เว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะลดราคาให้ข้านิดหน่อย เด็กผู้ช่วยบอกทันที ข้าล้อเล่นนะ ว่าแต่ท่านซื้อหนังสือมากมายขนาดนี้ไปทำไม ครั้งนี้ซื้อหนังสือของตัวเอง สองครั้งก่อนล้วนช่วยคนอื่นซื้อ พูดถึงตรงนี้หม่านเป่าก็ถาม ใช่แล้วที่ข้าทำนี่เป็นงานของเจ้านะ ข้าช่วยร้านของพวกเจ้าขายหนังสือ พวกเจ้าก็น่าจะให้ราคาพิเศษข้าบ้างสิ สุดท้ายไม่ได้ส่วนลด แต่ผู้ดูแลร้านให้กระดาษหนึ่งปึกแก่นาง แม้จะเสียดายนิดหน่อยที่ไม่ได้ส่วนลด แต่หม่านเป่าที่สืบทอดคุณสมบัติอันล้ำเลิศของเหล่าโจมา รู้สึกว่าไม่เอาก็น่าเสียดาย ดังนั้นจึงยิ้มจนตาหยี รับของมา ปากก็กล่าวขอบคุณอย่างอ่อนหวานเป็นพิเศษ หลังจากจ่ายเงินและออกจากร้าน หม่านเป่าจึงบอกโจลี่จิน กระดาษพวกนี้เอาไว้ให้เจ้าฝึกคัดตัวอักษร ใช่แล้ว พี่สี่กลับบ้านคราวหน้า ควรให้เขาเอากระดาษกลับไปให้พวกต้าโถบ้าง ข้าไม่อยู่บ้าน พวกเขาต้องไม่ยอมเสียเงินซื้อกระดาษมาคัดตัวอักษรแน่ ลายมือไก่เขียนั่น อื้อ ลายมือของโจลี่จินก็ไก่เขียเหมือนกัน จะทำอย่างไรได้ 2-3 ปีก่อน พวกเขาใช้กิ่งไม้คัดตัวอักษรบนพื้นดิน จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นพู่กันอ่อนนิ่ม จึงไม่คุ้นชินอย่างยิ่ง แม้จะคัดลายมือแล้ว2 ปี แต่ตัวหนังสือก็แค่พออ่านออกเท่านั้น พูดไม่ได้ว่าสวย หลังจากกลับถึงบ้าน หม่านเป่ากับโจลี่จิน ก็มาอ่านหนังสือในห้องหนังสือ ไปเอ้อหลางที่นั่งทำการบ้านด้วยกัน ถือโอกาสที่อาจารย์ออกไปดื่มชากินขนม ถามหม่านเป่าว่า ไปซ่านอยู่ที่สำนักศึกษาถูกคนรังแกเหรอ เอ๊ะ เจ้ารู้ได้อย่างไร ไปเอ้อหลางเบ้ปากบอก เมื่อวานตอนเช้า เจ้ายังร้องว่าต่อไปช่วงบ่ายต้องตั้งใจศึกษาวิชาแพทย์ แต่วันนี้กลับกอดแท้คัมภีร์สร้างสู่ ถูกรังแกแล้วอ่านหนังสือจะมีประโยชน์อะไร พวกเราพาพี่โจซื่อกับต้าจีไปคลุมกระสอบทุบตีคนพวกนั้นเลยเถอะ แบบนี้ไม่ดีหรอก ถึงอย่างไรผู้อื่นก็ไม่ได้ลงมือ อย่างน้อยรอให้พวกเขาลงมือก่อน ทำไมต้องรอให้ผู้อื่นลงมือก่อน เจ้าไม่รู้จักคำพูดที่ว่าลงมือก่อนได้เปรียบหรอ รู้จัก แต่บนหัวพวกเรายังมีที่ว่าการอำเภอนะ เจ้าทุบตีผู้คนแล้วถูกจับได้จะทำอย่างไร ดังนั้นลงมือก่อนกับลงมือหลังจึงต่างกันรู้ไหม จบตอนที่ 595